ขอออกตัวก่อนแล้วกันว่าปกติแล้วเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้แดกตังค์กูหรอก ตัวนี้อยู่ในมอสองร้อยห้าสิบนี้ออนไลน์ครับห้าสิบบาท เข็มขัดออนไลน์ครับห้าสิบบาท อันนี้ซิปแตกด้วยซ่อมไม่ได้ แต่ไม่รู้เป็นอะไรที่จะแพ้ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์การกินเหล้าฮัลโหล นี่
ว้าว
เป็นแก้วนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นแก้วน้ำแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่แก้ว มันคือเหล็กดูดิ ซึ่งดีตรงที่ว่าเวลาพี่พกพาไปแคมปิ้งหรือลงเรือไม่มีทางแตก แต่ปัญหาคือมันซีแซบบอ จะกินวัดดูกับแก้วนี้ Zwiesel จากเยอรมันนะครับ เป็นคนทำแก้ว handmade เกือบสองร้อย ปีแล้วตอนนี้เป็นทองคำทำให้เวลาผิวสัมผัสของเครื่องดื่มเนี่ยมันทำให้มันเย็นจัดขึ้นมา กินวัดกับแก้วอื่นรู้เลยว่าอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองทำการทดลองว่า มันจะดีสมราคาหรือเปล่า เออตื่นเต้นเหมือนกันนะ เอาจริงนะครับทุกคน ถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ย ลองใส่เหยือกแล้วก็กินกับแก้วที่แตกต่างกันนะ รสชาติมันแตกต่างกันมากนะครับ พอมันเป็นทองเนี่ย มันเป็นวัสดุที่ส่งอุณหภูมิได้เยอะที่สุด มีน้ำหนักแก้วหนา วัดกับหลายแก้วแล้วพี่ให้เป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะ ส่วนอันนี้เหมือนกับเป็นขันเงินที่เรากินกันบ้านๆนึกออกไหม ไอ้น้ำมันจะจับเลยเพราะมันจะเย็นเจี๊ยบนะครับ ข้อดีมันคือเดินทางพกพาไม่แตก แต่ว่าน้ำแข็งละลายละลายเร็ว ตื่นเต้นอ่ะ เพราะเป็นคนจริงจังกับเรื่องนี้ ผิวสัมผัสนิ้วเย็นเจี๊ยบเลยครับ ปากเย็นเจี๊ยบเลย เย็นกว่าเยอะ รสชาติแตกต่างเลยนะ
จริงเหรอ
เย็นกว่าเยอะมาก แต่รู้สึกว่าอาจจะเย็นไปจนมันรับรสชาติของเครื่องดื่มน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะได้รับถึงรสชาติของเครื่องดื่มมากกว่า
เหมือนกินเหล้าวุ้น
แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้ทำไมแต่อันนี้รู้สึกมันซ่ากว่า โอ้แต่ไม่แย่นะ กินไปกินมาแล้ว เริ่มสูสีแล้ว แต่สังเกตดูอย่างนี้นะ น้ำแข็งเหลือเต็มแก้วเลย เห็นไหม ในเวลาประมาณหนึ่งนาทีอ่ะ อันเนี้ย น้ำแข็งเกือบหมดแก้วละ เย็นมาก แล้วก็สดชื่นมาก ผ่านเลยนะ แต่ถ้าถามว่ารสชาติโดยรวมโดยเฉพาะถ้าแบบว่า นั่งจิบคุยกับเพื่อน เอาความซ่าความพอดีเนี่ย พี่ให้อันนี้เต็มร้อยนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์